สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์แวนโก๊ะนะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ในต่างประเทศนะครับ ในกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็แวนโก๊ะนะครับเขาก็เป็นนักจิตรกรคนหนึ่งนะครับ ที่มีผลงานเด่นดังนะครับ ที่หลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินชื่อเขามาบ้างนะครับ ก็ลองมาอ่านประวัติเขาดูนะครับว่าแวนโก๊ะเนี่ยเขามีประวัติยังไงบ้างนะครับ ก็โดยคร่าวๆนะครับ ก็แวนโก๊ะเนี่ยเขาก็เป็นนักสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภาพสีน้ำมันนะครับที่ดังนะครับ ก็ในสมัยตอนที่เขาเป็นนักวาดภาพสีน้ำมันนะครับแวนโก๊ะนะครับเขาเคยขายภาพตอนที่เขามีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่หนึ่งภาพเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับภาพของเขาเนี่ยครับมีราคามากสูงสุดถึง ห้าพัน กว่าล้านเลยนะครับ ถ้าเกิดใครย้อนอดีตนั่ง time machine กลับไปนะครับ ก็อยากจะไปซื้อภาพแวนโก๊ะมาเก็บเอาไว้นะครับนะก็วันนี้นะครับเราก็เลยพามาดูพิพิธภัณฑ์แวนโก๊ะนะครับในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ในกรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับ ในพิพิธภัณฑ์นี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสามฟลอร์นะครับ เราสามารถเดินไปเดินมาดูได้ตามเหมือนเดิมนะครับเราอาจจะคลิกบริเวณข้างล่างอย่างนี้นะครับ ไปดูนะครับเอ่ออาจจะซูมได้นะครับ อาจจะซูมได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่น่าจะอ่านเห็นนะครับ ไม่น่าจะอ่านเห็นนะนะก็สำหรับคนที่อยากจะดูภาพศิลปะนะครับก็แนะนำนะแนะนำเลยนะใครชอบศิลปะก็แนะนำให้มาเดินดูได้เลยก็จะมีห้องต่างๆนะครับในชั้นสองนะฮะก็จะมีนะครับ เป็นมุมต่างๆนานานะครับ แล้วก็ในชั้นสามนะครับนะก็จะมีมองไปข้างล่างอย่างนี้ก็ได้นะครับเอ่อชั้นศูนย์นี่เอ่อก็เป็นน่าจะเป็นทางขึ้นไปก่อนทางเข้ามาแล้วขึ้นไปนะ ก็ประวัติของแวนโก๊ะนะเวลาเรา search มาคำว่าแวนโก๊ะนะอาจจะ search ได้ทั้งสองแบบนะครับ ก็คือคำนี้นะครับกับคำนี้นะครับแวนโก๊ะที่สะกดด้วยหอหีบการันต์นะกับแวนโก๊ะที่สะกดอย่างเงี้ยก็ลองอ่านนะครับ เขาเป็นจิตรกรอัจฉริยะคนหนึ่งเลยนะที่ได้รับชื่อเสียงเด่งดังนะก็อันนี้ก็เลยพามาให้รู้จักจิตรกรท่านนี้นะครับ กับ museum ในเนเธอร์แลนด์นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดใครมีโอกาสก็แวะเข้าไปดูไปชมนะครับ ไม่รู้เอ่อไม่สามารถรู้ได้ว่าเอ่อเปิดเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะหาข้อมูลแต่แวนโก๊ะมาให้ดูอย่างเดียวนะฮะก็ในสำหรับข้อมูลของแวนโก๊ะเนี่ยท่านก็ลอง pause อ่านดูก็ได้นะครับ หรือว่าจะไป search หาอ่านดูเลยนะฮะ ตามที่ผมได้บอกนะครับว่า search เอานะครับจากคำว่าแวนโก๊ะนะ นะที่สะกด มีทั้งวิกิพีเดียนะฮะแล้วก็สะกดอย่างนี้ก็สะกดอย่างนี้ก็ลองดูนะครับโอเคประมาณนี้วันนี้พามาแนะนำคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับศิลปินท่านนี้นะครับก็ ขออนุญาตจบไว้ที่ ภาพงานศิลปะของแวนโก๊ะนะครับ โอเคนะครับผมงั้นก็ขออนุญาตจบไว้เพียงแค่นี้เลยนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม